สวัสดีชาวตุลค่ะ สวัสดีลัคนาตุล ดูอะไรก่อนสำหรับดิฉันใครรู้ลัคนาให้ดูลัคนาก่อนนะคะ แต่เหมือนที่บอกนั่นแหละว่าบางคนก็ไม่ได้ร่ำเรียนมา ก็แค่ฟังหมอดูช่องนั้นช่องนี้แล้วก็มาตัดสินใจแล้วก็บอกว่าราศีแม่นกว่า เอาอะไรก็ได้ บางครั้งถ้าคุณรู้สึกว่าแม่น ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับตัวคุณเอง ดิฉันยกมือขึ้นเหนือหัวว่าโอ้ยโคตรโชคดีจังเลย ที่ดิฉันได้ร่ำเรียนศึกษา วิจัย หลักโหราศาสตร์ไทย ดาวประจำตัวของท่านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน วันนี้ออกคลิป ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกา ดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวศุกร์ เข้าสู่ในเรือนที่เกี่ยวกับ การหาเงิน การสร้างรายได้ การสร้างยศถาบรรดาศักดิ์ในเรื่องของครอบครัว ดังนั้นท่านก็คงจะไปหมกมุ่นอยู่กับสี่สิ่งนี้แหละ แต่ดาวประจำตัวของท่านเรียกว่าค่อนข้างจะอ่อนแรง คำว่าอ่อนแรง คาดหวังอะไร แล้วจะให้มันเต็มสิบ เบรกความคิดนั้นไว้ซะ เอาอย่างนี้นะคะ เบรกความคิดนั้นไว้นิดนึง ท่านจะได้ไม่รู้สึกเศร้า ไม่รู้สึกผิดหวัง ไม่รู้สึกสูญเสีย ไม่รู้สึกที่ไม่พอใจบางสิ่งบางอย่าง นะคะ แล้ว ในพื้นดวงในช่วงต้นเดือนพฤศจิกา เอ้ย ในช่วงต้นเดือนธันวา มันมีดาวมารุมมาตุ้มกันอยู่ นะคะ คำว่ามารุมมาตุ้มเนี่ยค่ะ ก็คือ มันมีดาวแห่งโชค ดาวแห่งโอกาส คือดาวอาทิตย์นะคะ ท่านเข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน แล้วอยู่จนถึงกลางเดือนธันวาคม คือดาวอาทิตย์น่ะ ดาวแห่งโชคน่ะ ท่านธรรมชาติเป็นธาตุไฟ พอเข้าไปธาตุน้ำ ไฟกับน้ำเจอกัน มันจะเกิดความร้อน มันจะเกิดความร้อนแค่ไหน ในฐานะที่ดิฉันไม่ได้ดูดวงท่าน จำไว้นะคะ ดิฉันไม่ได้ดูดวงใคร ดิฉันดูดวงภาพรวม และไม่รู้มันจะตรงไม่ตรงกับใคร ฟังไว้นะคะ การที่ดาวแห่งความ เอ่อ แห่งโชคแห่งโอกาส ธาตุไฟเข้าสู่ธาตุน้ำ มันจะเกิดความร้อน คนเกิดวันอาทิตย์ร้อนเพราะตนเอง คนเกิดวันจันทร์ร้อนเพราะอยากได้มากเกินไป คนเกิดวันอังคารร้อนเพราะ เหมือนท้าทายไม่โดนท้าทาย มันเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยไอ้ลูกพี่ผมขอเบียร์สักลังหน่อยสิอย่างเงี้ยตัวเองไม่มี <laughs> ก็ต้องไปขวานขวายขวนขวาย เพื่อให้มาตอบสนองบางสิ่งบางอย่างหรือเร่าร้อนเพราะผู้ที่มีพลังอำนาจหน้าที่ตำแหน่งเหนือเรา คนเกิด วันพุธกลางวันร้อนเพราะหน้าที่การงาน งานอะไรล่ะ ที่ท่านกำลังดิ้นอยู่ตอนนี้สิ่งนั้นก็ทำให้ท่านร้อนแล้วขึ้นอยู่กับว่าบริบทชีวิตของท่านเป็นใคร คนเกิดวันพฤหัสบดีร้อนเพราะการเงิน ร้อนเพราะอยากสุขสำเร็จคนเกิดวันศุกร์ สุขภาพ วิถีชีวิตร้อนบางคนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวตัวร้อนบางคนก็อยากมากเกินไปคนเกิดวันเสาร์ร้อนเพราะว่าเรื่องของที่อยู่อาศัยการเดินทงเดินทางหรือร้อนเพราะว่าทรัพย์สินเงินทองหรือเปล่าคนเกิดวันพุธกลางคืนร้อนเพราะว่า รุ่มร้อนเร่าร้อนอยากจะมีอำนาจหรืออาจจะคิดว่าอำนาจหน้าที่บารมีที่ตนเองจะสร้างรายได้บางสิ่งบางอย่างได้นั่นคือความเร่าร้อนนะคะแล้วดาวประจำตัวของท่านขยับเข้ามาในวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนอยู่อีก แล้ว ดาวคู่เนี้ย นะคะอาทิตย์กับศุกร์นะคะ มันจะทำให้ดาวประจำตัวของท่าน <laughs> รุ่มร้อนมากยิ่งขึ้น ร้อนมากร้อนน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านอีกทีหนึ่งแล้วก็ร้อนเพราะว่าท่านเกิดวันอะไรอีกทีหนึ่งนะคะ ดาวคู่นี้จะส่งเสริมในเรื่องของการสร้างรายได้ก็จริงแต่เข้าใจไหมคะว่ากว่าจะได้ กว่าจะสำเร็จ ถ้าวิธีแก้ล่ะ วิธีแก้ ท่านรู้ดาวของท่านแล้วท่านรู้ดวงของท่านณขณะนี้แล้วว่ามันจะร้อน มันจะดับได้อย่างไรวิธีแก้ หนึ่งทำใจอันเนี้ย คือสิ่งที่สำคัญมากในเมื่อดาวมันจะบีบรุมเร้าให้ท่านร้อนหรือมีภารกิจหน้าที่บางสิ่งบางอย่างทำให้ท่านนะคะ เกิดความทะเยอทะยานบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปหรือมีรายจ่ายเลย เรียกว่ามีรายจ่ายแล้วก็ชักหน้าไม่ถึงหลังหรือบางคนที่ไม่มีน้อยอยู่แล้วยิ่งไม่มีอยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะ ท่านต้องไปบริหารจัดการตัวเองดีๆแล้วล่ะ คิดหน่อยคิดหน่อยวันนี้ออกคลิปวันที่สิบห้าพฤศจิกายน <laughs> อีกตั้งครึ่งเดือน ที่ก่อนจะถึงเดือนธันวาคมซึ่งคลิปออกก่อนล่วงหน้าจะเพียรพยายามออกก่อนล่วงหน้าเสมอๆแล้วมีหนำซ้ำ ในวันที่ หก หก เจ็ดหรือธันวาคม ดาวพุธนะคะตัวรายจ่ายเข้ามาประเดประดังกันอีกนะคะมันมีเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะมีรายจ่ายโดย โดยท่านไม่คาดคิดโดยท่านไม่คาดฝัน แล้วดาวคู่เนี้ย พุธกับศุกร์มันเป็นดาวคู่ธาตุน้ำเข้าบ้านตนเข้าราศีธาตุน้ำมันก็ต้องมีดีแหละ ถ้าไม่ติดว่าดาวอาทิตย์อยู่ด้วยนะ ท่านจะหมุนเงินได้เก่งกว่านี้หรือถ้ามีรายจ่ายก็เรียกว่าเป็นรายจ่ายที่ อย่างน้อยท่านก็มีจ่ายนะคะก็ต้องอดทนไปนิดนึงอดทนไปนิดนึงในช่วงต้นเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในเรื่องของการเงินการทองแล้วในเรื่องของครอบครัวล่ะในเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งงานล่ะคือทุกอย่างทุกทุกสิ่งจะประเดประดังเข้ามาท่านจะต้อง ตั้งรับสถานการณ์ หมุนเงินให้ได้ เรื่องหน้าที่ตำแหน่งงานก็ ก็อาจจะยุ่งเหยิง ก็ทำไปแต่ละวัน ครอบครัวล่ะ อาจจะยุ่งสุงสิงมีเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้น ก็วาง เอาเรารู้ดวงแล้วดิดวงบอกว่าจะจะรุ่มร้อนเร่าร้อนจะมีปัญหาจะมีเรื่องความท้าทายเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็ดาวประจำตัวเราก็อ่อนแรง หรือบางครั้งเราอ่อนแรงไม่พอเราต้องจะไปช่วยเหลือคนอื่นอีก มีภารกิจ มีภารกรรม ในเรื่องของการเงินการทองครอบครัวหน้าที่การงาน หรือถ้าบอกว่าเร่าร้อนเพราะอะไร ในวันที่หก หกธันวาคม มันจะมีเหตุบางสิ่งบางอย่าง อาจเช่น มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องไหม อ่ามีเรื่องที่ต้อง สื่อสารบางสิ่งบางอย่างกับสังคมมากขึ้นไหม หรือที่ใครตั้งเป้าสมมุติใครตั้งเป้าว่าเอ้ยอยากจะเจริญเติบโต นะคะเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคยุคออนไลน์ถ้าใครทำมาหากินในยุคออนไลน์ได้เก่งได้เจ๋งโอกาสที่จะคว้าเงินบนอากาศมันก็มีมาก ถ้าใครตั้งเป้าว่าอยากจะขยายชีวิตอยากจะขยายโอกาสโดยที่ท่านตั้งเป้าไว้แล้วนะไม่ใช่คนที่ทำอยู่แล้ว ท่านก็จะมีโอกาส ในการสร้างสร้างรายได้สร้างการเงินสร้างฐานะถ้ามันรุ่มร้อนเร่าร้อนเพราะว่าโอ โอกาสมันมาหาเรา ท่านต้องไขว่คว้าหน่อย เพราะว่าเป็นช่วงที่ดีในเรื่องของการ หาแล้วก็สร้างรายได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ขอให้รุ่มร้อนเร่าร้อนในการที่จะรวยขึ้นแล้วกันนะคะ